พอผู้ก่อการร้ายกดระเบิด รถของผมก็ลอยขึ้นไป แล้วก็ตกลงมาอย่างรุนแรง หลังจากนั้นผมก็จดจำอะไรไม่ได้เลย ผมเป็นทหารตั้งแต่เป็นลูกของพ่อ คุณพ่อผมเป็นทหารครับ ผมก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นเหมือนคุณพ่อ ผมเริ่มเรียน อนุบาลประถม ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็ไปเติบโตเรียนมัธยมที่ จังหวัดนครนายก แล้วก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร หลังจากนั้นก็เรียนโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าและจบการศึกษาจากโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า กระผมร้อยเอกสรเชษฐ์ดีเอื้อ ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจกรมทหารราบที่ 8 ครับ หน้าที่ของทหารนะครับก็คือ การที่จะต้องดูแลปกป้องประเทศชาติ ดูแลประชาชน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือสิ่งที่ต้องเทิดทูน และจะต้องอยู่คู่กับประเทศไทย เหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับ แล้วหน่วยทหารทุกหน่วยเนี่ยก็หมุนเวียนกันลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่นั่น จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะครับ หน่วยทหารของผมก็ได้ลงไปทุกปี ตัวผมเองก็ได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่นั่นตั้งแต่ปี 2551 นะครับ แรกๆที่ลงไปก็ ยังไม่ชินกับพื้นที่นะครับ ก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจ มีความกลัว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่า คนที่อยู่ที่นั่นเขาก็เป็นมิตรนะครับ ก็เป็นมิตรกับพวกเรานะครับ ก็ทำให้ เราปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้รับความร่วมมือกับประชาชนครับ ทหารที่นั่นเนี่ยก็เริ่มงานตั้งแต่ ดึกเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้าเลยตีหนึ่งตีสองก็เริ่มออกมาทำงานละ มาซุ่มดูถนนบ้าง ดูสวนยางบ้างนะครับ ตีสี่ตีห้าก็เดินดู ทางรถไฟนะครับ พอเช้าขึ้นมาหน่อยก็ไปเดินตามพระบิณฑบาต แล้วก็คุ้มครองคุณครูที่จะไปทำงาน จนถึง เด็กนักเรียนเข้าเรียนนะครับ แล้วก็มีงานนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการพบปะกับชาวบ้านนะครับ ไปดูแลประชาชน เพื่อให้เขารู้สึกเป็นมิตรกับทหารนะครับการที่ทำให้คนในพื้นที่ยอมรับพวกเราเนี่ย เราต้องเข้าไปถึงใจของเขานะครับ ต้องเข้าไปถึงบ้านของเขา ไปพูดคุยกับเขานะครับ แลกเปลี่ยนความรู้สึก ถามว่าเขาเป็นยังไง เห็นทหารทำงานแล้วรู้สึกยังไง ต้องเข้าไปหาเขาบ่อยๆนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง จนเขารู้สึกเป็นมิตรกับพวกเรา ทำให้เขาเข้าใจว่าทหาร ไม่ได้ตั้งใจจะลงพื้นที่เพื่อที่จะไปฆ่าไปแกล้งใครนะครับ แต่พวกเราต้องการลงไปรักษาความสงบในพื้นที่ ต้องการให้พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเกิดความสงบ และในอนาคต ก็ยังเป็นผืนแผ่นดินไทยอยู่ครับ มีความรู้สึก รักและก็ผูกพันกับพวกเขาครับ รู้สึกว่าเรา ไม่น่าจะมาโดนแบบนี้เลย เพราะว่า เราก็ทำดีกับเขามาตลอด ดูแลเขามาตลอดนะครับ แต่คนที่มาทำเราเนี่ย ก็เป็นผู้ก่อการร้ายนะครับ ไม่ใช่ชาวบ้านทั้งหมดนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็อยู่ห้อง ICU อยู่ที่โรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่นะครับ พอออกจากห้อง ICU เนี่ยก็ประมาณ 3-4 วัน เขาก็ส่งขึ้นเครื่องมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎที่นี่เขาก็ให้การรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ดูแลทุกอย่าง รวมถึงการผ่าตัด การพักฟื้น การกายภาพบำบัด รวมถึงยังมีคนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจอีกเยอะ ผมก็ใช้เวลาที่รักษาตัวอย่างนั้น 1 ปี 4 เดือนอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ เมื่อผมมีกำลังใจที่ดีแล้วนะครับ ก็รักษาตัวเชื่อฟังคำสั่งของหมอนะครับทำกายภาพบำบัดตลอดนะครับ จนร่างกายเริ่มดีขึ้น เริ่มจะเดินได้นะครับ เริ่มไปไหนมาไหนได้นะครับ ก็มีความคิดที่จะอยากจะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างนะครับ ก็เลยหยิบปากกาขึ้นมานะครับ เขียนบันทึกการทำงานนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมานะครับ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็พูดถึง ประวัติของตัวผมเองนะครับ รวมถึงการทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของทหารที่นั่น แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์วันที่ผม ประสบเหตุโดนระเบิดด้วยครับ หนังสือเล่มนั้นนะครับ ที่เขียนขึ้นมาก็ตั้งใจที่จะนำรายได้นะครับ มอบให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ รวมถึงมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็มูลนิธิสายใจไทยด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังนำรายได้ไปให้กับ เด็กๆโรงเรียนเล็กๆนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หลังจากที่ผมหายดีออกจากโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้กลับลงไปทำงานที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ กรมทหารราบที่8นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานกิจการพลเรือนนะครับ ไปดูแลไปอบรมเด็กๆนะครับ ที่เข้ามาอบรมภายในค่ายนะครับ ปลูกฝังความรักชาติ ปลูกฝังเรื่องการต่อต้านยาเสพติด แล้วก็ ยังมีโครงการที่ผมได้ทำอยู่ทุกปีก็คือเป็น กิจกรรมการจัดเลี้ยงอาหารให้กับผู้ป่วยราชการสนามนะครับ ก็คือทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมก็จัดเป็นประจำทุกปีในเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นเดือนที่ผมประสบเหตุด้วยนะครับ เป็นความภูมิใจของตัวเองนะครับ ที่ได้ทำเพื่อคนอื่นบ้างนะครับ ก็เห็นคนที่เขาลำบากกว่าเรา เราก็อยากจะช่วยเหลือเขานะครับ ถ้ามีโอกาส ก็ทำเท่าที่เราจะทำได้ครับ อยากจะบอกให้ทหารทุกคนนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อประชาชนนะครับแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยกลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัว ขอให้กำลังใจทุกคนครับ อยากจะให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจไว้ใจและรู้สึกปลอดภัยที่ทหารไทยได้ดูแลปกป้องท่านอยู่นะครับ และอยากให้ประชาชน ภาคภูมิใจในตัวทหารไทยที่ได้ดูแลผืนแผ่นดินไทยอยู่ครับ มันเป็นหน้าที่เป็นความภาคภูมิใจ เป็นการปลูกฝังและจิตสำนึกของทหารที่จะต้องดูแลปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ผมจะปกป้องอธิปไตยของไทยไม่ให้ใครมาย่ำยี จะดูแลประชาชนบนพื้นแผ่นดินนี้จนชีวิตจะหาไม่
ที่คอยยืนหยัดปกป้องแดนดินทุกถิ่นไทย เรายืนเคียงข้างประชาชนด้วยหัวใจ เราคือลูกหลานไทย เราคือทหารของแผ่นดิน เรายืนเคียงข้างประชาชนด้วยหัวใจ เราคือลูกหลานไทย เราคือทหารของแผ่นดิน